เข้ามาเลย อันนี้ร้านเขา ถึงร้านอาหารแล้วน่ารักมากเก๋มากร้านนี้นี่คือรีวิวแบบโคตรเจ๋งห้าดาวเต็มนะครับเดี๋ยวพี่ขอพักกินข้าวกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ต้องรีบพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เดินทางอีกทั้งวันครับทุกคน
คนหัวครัวลุยรัสเซีย by Felix Beer
อันนี้ตัวอะไรครับ
อืมอันนี้
อันนี้ตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร
ตัวไม้บาง
อันนี้ตัวอะไรครับ ทอทหาร
พอทหารเราขี่มาทางนี้ใช่ไหม
โอเค ใช่ครับ
ขี่มานี้เหรอ
หมดเลยครับแบตเตอรี่ทุกอย่างกล้องใหญ่
ครับ
ขี่
ขีด
แบตที่เหลือทุกอย่างหมด
ขี่แบบเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถถ่ายทำอะไรได้หรือเปล่าเราเดินทางกันมา
โอเคอันนี้ตัวอะไรครับ
สามสี่ วันใช้งบประมาณเป็นล้านนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเราอาจจะถ่ายทำไม่ได้เลย
อืมทอ ทอนอ
อี พี หน้าจะมีหรือเปล่า
โอเค อันล่าง
ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนครับ
นี่ไม่ใช่อันเนี้ย
นี่แหละ
ไหนรอจุฬา
ตัว อันนี้อะไรอ่ะเขาขีดไปได้ไหม อันนี้เหรอ
จับดีๆ อ่ะตัวอะไรต่อไป
อืมอืม
นี่
อืม
ตัวอะไรครับ
พอพาน
ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้
นี่ อันนี้ อันนี้อะไรนะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้รูปอะไร
รูปภาพ
รูปภาพอะไรล่ะ
ภาพตัวตาเธอ
พอพาน
พอพาน
แล้วไหนพอพานอยู่ไหน
พอพานอันไหนอ่ะ
พอพานอยู่ไหนครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่
นี่ใช่ไหม
ใช่ชี้ไปชี้ไปเลย ชี้ไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โล
ทำดีๆ บาซิน โอเค
หนูไม่มู
อันนี้รูปอะไรครับ
บอใบไม้ครับผม
บอใบไม้ทับถม ไหนบอใบไม้อยู่ไหนครับ
อันนี้
ไม่
อันนี้
ใช่
อันนี้
อันนั้นตัวยออะไร ตัวอะไร
อืมหมดแล้วอันนี้อันนี้
ยังไม่หมด ยังไม่ใช่ มีสองอันนี่
อ๋อ ขีดไปไหนอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรล่ะครับ
อืม ศาสนาเหรอ
สอสาราคืออยู่ไหน ไหนสอสาราอยู่ไหน โอเค ลากไปเลย อ่ะแล้วอันนี้อะไรอันสุดท้ายแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ
ยอ
ยอยักษ์ยอ
โอเค ลากมาเลย
เย่
เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย เลขสิบไทย
อันนี้เลขอะไร
อืม
เลขอะไรครับ
หนึ่งสองสามเลขสี่ไทย
อันนี้เลขอะไร
เลขแปดไทย
อันนี้เลขอะไร
อืม
เลขอะไรครับ
หนึ่งสองสามสี่เลขห้าไทย เลขหนึ่งอาราบิก เลขสองอาราบิก เลขสามอาราบิก เลขสี่อาราบิก เลขห้าอาราบิก เลขหกอาราบิก เลขเจ็ดอาราบิก เลขแปดอาราบิก เลขเก้าอาราบิก เลขสิบอาราบิก
อืมอันนี้เลขอะไร
อืม
เลขอะไรครับ เลขอะไร
เลขสาม
สามอะไร
สามอาราบิก
อ่า นี่เลขอะไร
เลขแปดอาราบิก
อันนี้เลขอะไร
อืม
เลขอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เอานับสิ นี่เลขอะไรเนี่ยเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้า
เลขอะไร เลขห้าอะไร
เลขห้าอาราบิก
โอเค อะไร
พระทหารค่ะ
อ่าโยงไปตรงไหน โยงไปเดี๋ยวโอเค อ่า ต่อไปนี่ตัวอะไร
อืม
ตัวอะไรครับ
ไม่รู้อะ
จอ จอจุฬาจอ
เจ้าจุฬาจ้า
ไหนอยู่ไหน จอจุฬาอยู่ไหน
เจ้าจุฬา
อ่า อันนี้ล่ะ ตัวอะไรครับ ฮะ สอสาราสอ
สารฟ้า
ไหนสอสาราสอ อ่า นี่ล่ะ
ฮะ
ตัวอะไร
บอใบไม้บอ
โอเค อันนี้ล่ะ ตัวอะไรครับ
พอพานพอ
ไหนอันไหน อ่า แล้วนี่ล่ะ